สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกม bladeball นี่เองนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
ตอน2 ทุ่มนี่เอง วันนี้น้องนายจะมา cast นะคะ ไม่ใช่พี่ดีนะ น้องนายจะมาลองประลองดูซิว่าจะชนะ เพื่อนๆได้หรือเปล่า อุ้ยนี่อ๋อฮะน้องนายปาไปแล้วหนึ่งปาไปแล้วหนึ่งจ้า เฮ้ยเฮ้ย
ห้ามอยู่ใกล้นะครับเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเฮ้ยโห ลอยไปไหนเนี่ย
เฮ้ย แบบนี้ขี้โกงมากเลยนะครับ
เฮ้ยพี่ทองขวัญก็ปราบได้หนึ่งเฮ้ยทองขวัญเก่งมากเลยทุกคนโอ้ยลอยไปอีกแล้ว
ป้าหนูได้แก้วันนี้ที่จะสั่งเดี๋ยวตัดมา
เอ้ย เอ้ย โอเค โอ้ยใครยิงอ่ะพี่ทองขวัญตายยัง เฮ้ยยัง
ยังไม่รู้
อ้าว อุ้ยมันมีลุ้นนะเนี่ยเอ้ยใครตุย
ไม่รู้อะ
นี่โอ้ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นเมามันมากเลยทุกคนกำลังตื่นเต้นมากเลยผู้เข้าแข่งเยอะมากใครจะได้
ไม่รู้อุ้ย ใช่แข็งอะไรใช่แข็ง
ถ้วยไปในวันนี้นะทุกคนโอ้โห เอ้ย เอ้ย อุ้ยอันนั้นอะไร สายน้ำ เฮ้ยยังไงโตนุ่งนายนุ่งนาย ไอ้ อีอีซีเอาซี งานต้องกดล่วงหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องนายสู้นะน้องนาย เฮ้ยอย่าสิ โอ้โห หวาดเฉียวอุ้ยอะไรกันเนี่ย นี่
แต่นี่เรา
เนี่ยเหมือนทองขวัญเลยจะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะหุย
เฮ้ยถ้ามี skill แบบนี้แปลว่าใช่เลยครับที่ควรใช้ skill แบบนี้ครับ
skill โอ้โห skill อะไรอ่ะ skill กระโดดขึ้นไปข้างบนฟ้าเหรอทุกคน
เฮ้ยแช่แข็งด้วย
อุ้ยใครแช่แข็ง
พี่ทำขวัญนะครับ
รอโอ้โห
ใช่ทำขวัญเหรอ นี่โอ้โห แช่แข็งด้วย
โอ้โหลูกกระดอนไปข้างบนแล้วนะทุกคน ลงมาข้างล่างโอ้โห โอ้โห
โอ้กระเด็นเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เอาเฮ้ยเซ่
นี
เอาเซ
โอ้โห
อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะใช้ทองขวัญหรือเปล่านะนี่จัดไปเลยทองขวัญ
นี่ โอ้โห
โอ้โหเก่งมากเลยนะ
ทำไมเขามี skill แบบ skill จังเลย
ทำไมเขามี skill นะเนี่ย
อ๋อมันเป็น skill น้ำแข็งแบบ โอ้ตาย
อะตุยไปเลยอ่ะ
โอ้คนนี้ยัดมะพร้าวไว้
ไม่ได้ตุย ตุยเหรอ เอ๊ะเต่าทองทำไมเก่งจังเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับมะพร้าว
เอามะพร้าวเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้เขาพุ่ง
เฮ้ยเสียงอะไรตึมต่ำตึมต่ำ เฮ้ย เอาเซเอาซี่ใครจะโอ้
อ้าว
โอ้ เอาปรบมือปรบมือจ้า เราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน เราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งนะดูซิว่าวันนี้เราจะได้เหรียญหรือเปล่า
ใช่ครับ
เรามี372นะทุกคน โอ้โหออกไป
ดึงเมื่อกี้ดึงบอลครับสกิลดึงบอล
เอาดึงบอล ของใคร ของเราหรือของเขาดึงบอล เอาจับไปเซ
เอาดึงบอล
โอ้โห
มีคน
โอ้ไฟไหม้ต้นไม้เลยนะทุกคน
ให้หนูแช่น้ำแข็งด้วยครับ
รอ
ไม่ได้แช่แต่ว่ามันแช่เองครับ
ระวังนะน้องนาย วันนี้ต้องเอาเหรียญไปให้ได้ โอ้โหคนเล่นเยอะมากเลยนะทุกคนอ้ายนี่ เฮ้ยทำไมมันแดงมาอีกกด เฮ้ยทำไมมันแดงมาอีก ยังไงเนี่ยสรุปใครแดงใครไม่แดงเนี่ยงงไปหมดเอ้ยน้องนาย
โอ้ย
เอ้ยกดพลาดไปนิดเดียวเองทุกคนโอ้ย
แต่ว่าจะได้เงินนะครับ
โอ้เรามีอยู่381นะจ๊ะเพิ่มขึ้นมาสักเล็กน้อยนะแบบนี้ก็สนุกมากเลยนะทุกคน เพื่อนๆมาเล่นกันเยอะด้วยอ่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามช่องหนูดีเกมเมอร์ทีวีด้วยนะคะ
เกมเมอร์ทีวีด้วยนะครับ
ไปแล้วนะ
ครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันด้วยนะ